สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอลินเป็นประจำเช่นเคยนะคะ ในช่วงการ์ตูนบรรลือโลก ช่วงที่ทุกคนจะต้องทึ่งไปกับสาระดีๆจากการ์ตูนที่โลกต้องบรรลือค่ะ สัปดาห์ที่แล้วอลินได้พาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าพิงกุเพนกวินน้อยแสนน่ารักกันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้อลินจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผองเพื่อนและครอบครัวของพิงกุกันค่ะ แล้วอลินเนี่ยก็จะโชว์ฝีมือการปั้นดินน้ำมันให้เหมือนกับตัวการ์ตูนในเรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่เจ้าพิงกุก่อนเลยค่ะ พิงกุเป็นเพนกวินตัวผู้วัย 5 ขวบ เป็นตัวการ์ตูนตัวหลักของเรื่องค่ะ เพราะเรื่องจะดำเนินไปตามเหตุการณ์ต่างๆที่พิงกุเจอ ไม่ว่าจะเป็นการได้น้องสาวคนใหม่ แย่งของเล่นกับน้อง การเจอเพื่อน การเล่นกันกับเพื่อน การไปโรงเรียน และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งแต่ละเหตุการณ์นั้นพิงกุก็มักจะป่วนซนเหมือนเด็กๆนั่นแหละค่ะ พ่อกวินแม่กวินซึ่งในการ์ตูนไม่ได้ระบุชื่อไว้ เป็นตัวละครที่จำลองมาจากพ่อแม่ที่ดูจะมีอะไรเหมือนๆคล้ายๆกันทั่วโลกเลยล่ะค่ะอลินว่าบางทีถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ อาจจะทำให้ได้เห็นวิธีการรับมือลูกในเวลาที่ลูกดื้อซนน้อยใจหรือเกเรในบางครั้งนะคะ สมาชิกใหม่ในครอบครัวพิงก้า น้องสาวคนเล็กเข้ามาช่วยพี่ชายป่วนและสร้างรอยยิ้มได้ไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งในการ์ตูนเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องที่บางครั้งก็รักกัน บางครั้งก็ไม่ลงรอยกัน มีทั้งแกล้งกันและช่วยเหลือกันค่ะ คุณผู้ชมว่าเพนกวินจะมีเพื่อนเป็นอะไรได้บ้างคะ ในเรื่องนี้เจ้าพิงกุเพนกวินน้อยมีเพื่อนเป็นแมวน้ำค่ะ และเจ้าแมวน้ำตัวนี้มีชื่อว่าร็อบบี้ค่ะ ร็อบบี้เป็นแมวน้ำที่ซุกซนไม่แพ้พิงกุเลยล่ะค่ะ เลยเป็นคู่หูพากันเล่นสนุกสนานต่างๆ มากมาย
<laughs>
จริงๆ แล้วเจ้าพิงกูเนี่ยยังมีเพื่อนที่โรงเรียนอีกนะคะ แล้วก็ยังมีคุณครูด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอลินปั้นดินน้ำมันจนเมื่อยมือไปหมดแล้วอะค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อลินมีดินน้ำมันที่ปั้นเองกับมือก็คือพ่อกวิน แม่กวิน พิงกุ พิงก้า แล้วก็ร็อบบี้นะคะ เหลือก็แต่ชวนคนมาเล่นด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมเองก็เหมือนกันนะคะ ชวนกันมาปั้นดินน้ำมันเล่นกันในครอบครัวก็น่าสนุกดีค่ะ สำหรับวันนี้อลินและการ์ตูนบันลือโลกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องราวที่น่าสนใจจากการ์ตูนชื่อดังทั่วโลกยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ติดตามกันต่อได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ และช่วงหน้ามากันแน่นอนกับช่วงที่หลายคนรอคอยคุยหนังเล่าหนังสือกับ2กูรู อาจารย์สกุลบุญยทัศน์และคุณพิภพธงไชย วันนี้จะเอาหนังเรื่องอะไรมาฝากช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ